เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ที่ dist ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างเป้าปริซึมกับวัตถุนะคะ เราได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 0.4 เมตรค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม OFFSET DIST นะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม OFFSET DIST นะคะ ให้เราเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 3 นะคะ เมื่อเข้ามายังหน้าที่ 3 แล้วนะคะ โปรแกรม Offset นะคะ จะอยู่ที่ F2 ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ โปรแกรม Offset นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกใช้งานอยู่ 5 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะจะเป็น OFFSET DIST ค่ะ และรูปแบบที่ 2 นะคะจะเป็น Offset Angle ค่ะ รูปแบบที่ 3 นะคะจะเป็น Offset 2D ค่ะ และรูปแบบที่ 4 นะคะจะเป็น Offset Plane ค่ะ รูปแบบที่ 5 นะคะจะเป็น Offset Column ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตกันที่ OFFSET DIST นะคะสำหรับโปรแกรม OFFSET DIST นะคะ จะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดไปยังเป้าปริซึมแทนนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา หรือด้านหลังของวัตถุที่เราจะทำการรังวัดแทนค่ะ ให้เรากด Enter เข้าไปค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ที่ดิสตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างเป้าปริซึมกับวัตถุนะคะ เราได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 0.4 เมตรค่ะ จากนั้นนะคะใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ไดเรกตรงนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งการวางของเป้าปริซึมนะคะ โดยเรานะคะจะใช้ลูกศรในการเลือกตำแหน่งนะคะ ของการวางของเป้านะคะโดยคลิปนี้นะคะ เราได้นำเป้าปริซึมนะคะ มาวางอยู่ด้านหน้านะคะ ให้เราใช้ลูกศรชี้ลงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมค่ะ จากนั้นนะคะ กดแมทที่ F3 เพื่อทำการยิงค่ะ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็ได้คำนวณค่าระยะราบจากจุดตั้งกล้องไปยังจุดที่เราทำการรังวัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ จะได้อยู่ที่ 4 เมตรนะคะ 90 เซนค่ะ กับอีก 87 มิลค่ะ และเรานะคะสามารถเรียกดูค่าพิกัดในจุดที่เราทำการรังวัดได้นะคะ โดยกดที่ F2 X Y Z ค่ะ และนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดในจุดที่เราทำการรังวัดนะคะหากเราต้องการบันทึกจุดนี้นะคะ ให้กดที่ F1 REC ค่ะ และถ้าหากเราต้องการทำการรังวัดในจุดต่อไปนะคะ ก็ให้เรากด Yes ที่ F4 นะคะ และทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่นำมาแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ